สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาราภัทร เชื้อกับ รหัสนิสิต 6610301964 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร รหัสวิชา 01001317 ในหัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ นวัตกรรมการเกษตรที่ดิฉันชื่นชอบ คือโรงเรือนอัจฉริยะ โรงเรือนอัจฉริยะ คือโรงเรือนปลูกพืชที่ติดตามและควบคุมสภาวะแวดล้อมภายในโรงเรือน ได้แก่ อุณหภูมิอากาศ ความชื้นอากาศ ความเข้มแสง และความชื้นดิน โดยใช้ชุดเซ็นเซอร์และระบบควบคุมให้น้ำและปุ๋ยอัตโนมัติตามความต้องการของพืช สวทช โดยสถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร ร่วมกับบริษัท ปตท.จำกัด ติดตั้งโรงเรือนอัจฉริยะ ณ ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ จังหวัดระยอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ ให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระยองและใกล้เคียง ขณะเดียวกันยังเป็นหนึ่งในหัวข้อเรียนรู้ของนักเรียนหลักสูตรเกษตรนวัต อีกหนึ่งโครงการความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีจินรดา ในภาคเรียนของปีการศึกษา 2562 เหล่านักเรียนเกษตรนวัตจำนวน 21 คน ใช้เวลาช่วงบ่ายในแต่ละวัน เรียนรู้เรื่องพืชโดยมีมะเขือเทศเป็นพืชหลัก และมีศาสตราจารย์ ดร.สุชีลา เตตะวงศ์เสถียร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้เชี่ยวชาญการปรับปรุงพันธุ์มะเขือเทศของประเทศ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและลงมือปฏิบัติ ซึ่งไม่ใช่แค่ขุดหลุม ปลูกดิน ใส่ปุ๋ย หยอดเมล็ด รดน้ำ แต่เป็นการปลูกมะเขือเทศผลสดในระบบโรงเรือนที่ใช้เทคโนโลยีมาติดตามและควบคุมสภาวะแวดล้อม ซึ่งพันธุ์มะเขือเทศที่เด็กๆปลูก เป็นสายพันธุ์ชายนี่ควีน พันธุ์นิลมณี และพันธุ์ออเรนจ์ ที่พัฒนาและปรับปรุงพันธุ์โดยอาจารย์สุชีลา ถ้าบอกว่าให้ไปจับจอบจับเสียมเด็กอาจจะไม่ค่อยสนใจ แต่ถ้าบอกว่าให้ดูค่าความชื้นดิน เด็กสนใจอยากทำประหยัดแรงตัวเอง แต่ก็ยังทำเกษตร สโรชา กรูสฉ่ำ คุณครูประจำหลักสูตรเกษตรนวัต บอกเล่าถึงการเรียนรู้เทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งสำคัญกับการเกษตรมากขึ้นเมื่อสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนมากขึ้นอย่างทุกวันนี้ เทคโนโลยีช่วยให้การทำเกษตรสะดวกขึ้น ประหยัดเวลาเกษตรกรได้ไปทำอย่างอื่นมากขึ้น แต่ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเกษตรกร และก็ยังต้องดูแลพื้นที่ปลูกด้วย บีม อนาวิน ชูนวล หนึ่งในนักศึกษาทวีศึกษาสาขาเกษตรนวัต ที่มีความฝันอยากทำสวนเกษตรอินทรีย์ ท่องเที่ยวที่นำเทคโนโลยีมาใช้งาน บีมได้ลงมือปฏิบัติวางระบบน้ำ ดูแลอุปกรณ์ และทดลองสั่งการรดน้ำอัตโนมัติในคาบเรียนการปลูกมะเขือเทศเช่นเดียวกับมายด์ ที่ตั้งใจเดินตามอาชีพเกษตรกรของพ่อแม่ แต่ต่อยอดด้วยการใช้เทคโนโลยี รุ่นเราถ้าทำสวนต้องมีเทคโนโลยีมาใช้แล้วล่ะ อุณหภูมิอากาศและการให้น้ำมีผลกับการติดดอกของทุเรียน คิดว่าเทคโนโลยีช่วยได้ และถ้าลงทุนเทคโนโลยีก็ใช้ได้หลายปี นอกจากเด็กๆ ได้เรียนรู้ระบบการทำงานของโรงเรือนอัจฉริยะ การปลูกและดูแลมะเขือเทศผลสดแล้ว พวกเขายังได้เรียนรู้เรื่องโรคและแมลงศัตรูพืช การผลิตสารชีวภัณฑ์ การผลิตต้นอ่อน การบันทึกกิจกรรมการปลูก รวมถึงการผลิตเห็ดคุณภาพและระบบติดตามสภาวะอากาศในโรงเพาะเห็ด เป็นเวลาร่วม 5 เดือนที่เด็กๆ เรียนรู้การทำเกษตรสมัยใหม่ที่โรงเรือนอัจฉริยะ โดยมีมะเขือเทศผลสดเป็นบทเรียนหลัก ความรู้และประสบการณ์ที่เพิ่มพูนขึ้นทุกๆ ครั้ง เช่นเดียวกับการเจริญเติบโตของเมล็ดมะเขือเทศ จนเป็นผลผลิตสุกงามพร้อมเก็บเกี่ยว โรงเรือนอัจฉริยะอาจดูเป็นเรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรไทย แต่สำหรับโลกที่กำลังขับเคลื่อนด้วยสมาร์ทเทคโนโลยี การเปิดรับเพื่อปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี จึงจำเป็นยิ่งสำหรับอนาคตของภาคการเกษตรไทย
You now, baby.